อ่านได้เลยค่ะ
กระต่ายน้อย มีหน้าตาน่า รัก แต่ไม่มี ใคร คบเป็นเพื่อน เพราะเป็น เด็ก เกเร ชอบ ชอบแกล้งคน อื่น ไม่เหมือนเพื่อน ไม่เหมือนเพื่อนเลย
อ่า ต่อเลยค่ะ
ทุกๆวันกระต่ายน้อย จึง ต้องมาโรงเรียนคน คนเดียว กิน กินข้าวคน เดียวเล่นคนเดียว เพื่อนเพื่อน ต่าง เอือน
ก็หายไปไหนคะ
ก็
ต่างก็
ต่างก็ เอือน
เอ๊ะตัวสะกดมอม้านะลูก เอือนเหรอคะ
เอื้อม
อ่าเอือม
เอื้อมเอื้อม เอื้อมละอา
จ้า เก่งลูก
กับ กับ ความกับความเกเรของกระต่ายน้อย
เก่งค่ะ
กระต่ายน้อยกินคนเดียว
อ่า
ไม่เหมือนกัน
ต่อเลยค่ะ
วันนี้ หมีน้อย เอาเอา เอาดินสอสีมาโรงเรียน และให้เพื่อนเพื่อนยืมใช้ด้วย
อืม เก่งค่ะ อ่ะ อ่านต่อ
เด็กๆทุก คนต่างก็ ใช้ ดินสอ สีของหมีน้อย วาดรูป กัน อย่าง อย่างสนุก สนุกสนาน
เก่งมาก อ่ะ ต่อเลยค่ะ
เฮ้ย หมีน้อยใจดี จังเลย
อ่า พอก่อนนะ
พอกัน